สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับบูมเอาเจ้า ADV350 นะครับมาติดตั้งกล้อง Motovision รุ่น เอ็ม ห้า นะครับอันนี้บอกเลยตามหามานานแสนนานเคยเจอแต่แบบว่าจอมันไม่กันน้ำนะครับแต่รุ่นเนี้ย มันกันน้ำราคา ห้าพันห้าร้อย ครับแล้วก็มีเมมให้ด้วยครับทุกคนตรงนี้นะอยู่ที่บางบัวทองนะครับร้านอ่ะอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านชลดานี่เลย อ่าโอเคตอนนี้ เอ ดี วี บูมช่างกำลังรื้อละไปดูรถบูมกันครับอันนี้นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวจออันนี้คือกันน้ำใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
คือโดนได้เลยจุ่มเลยได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ จุ่มได้ครับ
ได้นะ
ล้างล้างได้จุ่มได้ไม่มีปัญหา
อ่า แล้วก็บอกว่ามีประกันหกเดือนมีปัญหาคือเปลี่ยนฟรีเลย
ใช่ครับ
นี่นะครับทุกคนแล้วก็ถ้าแบบมีอะไรพังเราก็ซื้อเปลี่ยนหลังจากหมดประกันหกเดือน
ได้ ก็ได้ครับ
อืมนี่นะครับอ่ะในกล่องนะทุกคนเดี๋ยวเราให้ดูจอละเมื่อกี้จออันนี้ก็จะเป็นตัวเลนส์กล้องนะครับนี่อันนี้ให้มาเป็นโซนี่นะครับนี่เลยครับทุกคนกล้องหน้ากล้องหลัง หน้าหลังคืออันเดียวกันเลยไหมพี่หรือว่ามีบอก
ใช่ครับผม อ่า เป็นตัวนี้จะเป็นกล้องหลังครับ ตัวสายสีฟ้าจะเป็นกล้องหลัง ตัวสายสีเขียวจะเป็นกล้องหน้า
อ๋อ
แต่กล้องสเปคเดียวกัน
สเปคเดียวกัน
ใช่ครับผมสลับกันได้ครับ แค่อันนี้เอาไว้ตอนที่มันขึ้นมาหน้าจอเฉย
อืม อ่าโอเคส่วนสายอันนี้เราก็แค่ต่อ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 อย่างเดียว นี่นะครับทุกคนไม่มีตัดเนาะ
ๆไม่มีครับ
คือเสียบอย่างเดียว
เสียบอย่างเดียว
อ่าแล้วก็อันนี้คืออะไรพี่
อันนี้เป็นไมโครโฟนครับผม แล้วก็เป็นรีโมท
ไมโครโฟน
ใช่ครับ เป็นรีโมทคอนโทรลได้ด้วย ก็ถ่ายรูปครับ ปิดไมค์ แล้วก็ล็อกไฟล์ได้
อ๋อก็คือกล้องตัวนี้บันทึกภาพด้วยบันทึกเสียงด้วย
บันทึกเสียงด้วยใช่ครับ
อืมอ่า นี่นะครับในเซตนี้แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์การจับ เจ้าจอตัวนี้นะครับก็ทุกคนแล้วแต่ คนจะเลือกแล้วกัน มันมีแบบจับกับบาร์
ใช่ครับ จับกับบาร์ตัวนี้
แล้วก็อันนี้ที่กำลัง ดี ไอ วาย อยู่คือ
ใช่ครับ จับกับ
จับ
กระจก
กระจกแต่ว่าของผมอ่ะผมให้เขา
ใช่ครับผม ก็
ดีไอวาย
ดันขึ้นมานี่โอเค
ดัด เอามาไว้คอนโซลนี้ทั้งหมดนะครับเออแต่ว่าอันนี้บูมไปแก้อีกทีคืองานเสียหายบูมไม่ว่าเขาเพราะว่าบูมสั่งให้เขาทำนี่นะครับมันก็แบบจะเละๆหน่อยเออแต่
ได้ ก็มาเป็นรอยใช่
บูมต้องการ ร้านก็ทำให้ได้เออคือพี่เขาบอกไม่มีใครมาหาทำอย่างนี้เลยนะครับ นี่แหละรถคือแบบเรามันเป็นสายจัดทรงนะครับมันก็ต้องมี ดี ไอ วาย กันหน่อยอ่าเนี่ยให้ดูให้ดูเห็นไหมมันจะอยู่แบบคอนโซลข้างนี้หมดเลยนะครับ เป็นไงเป็นไงแล้วแต่คนชอบนะอันนี้แล้วแต่คนชอบแต่ยังบูมว่ามันสวยนะครับ นี่อันนี้คือแบบยังไม่ได้เก็บงานนะครับทุกคนติดตั้งกันไปก่อนแล้วเดี๋ยวเก็บงานกันอีกที อันนี้ก็ คือเราขับไปก็จะเห็นเลยใช่ไหมพี่ หน้าหลัง
ใช่ครับใช่ มันก็จะมีจอให้
นี่อ่ะให้ดูให้ทุกคนได้ดูก่อน เป็นแบบนี้ อันนี้ยังไม่ได้เก็บสายนะครับ ให้ดูให้ดู อันนี้แค่แบบจัดทรงก่อนนะครับ อันนี้นะครับเราก็ทำการเอา U-box ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีรื้อตรงไหนเพิ่มเติมไหมพี่
ไม่มีนะครับก็อ่ามีถอดส่วนสายตัวนี้นิดนึง
ไม่มีแล้ว อ๋อ เพราะว่าบูมจะติดตรงนี้
ใช่ครับผมต้องเอาสายไฟออกข้างบน
อืมแล้วถ้าสมมติคนที่แบบว่าเขามีแหลกแล้วอยากจะยึดใต้กล่องอะพี่
ก็ไม่ต้องรื้ออะไรครับ ก็เดินสายไฟแล้วก็เข้าไปนี่เลยใช่
เดินสายออกมาได้เลย อ่า นี่นะครับ ก็แล้วแต่คนเลือกนะครับ บอกช่างนะทุกคนอยากได้ตรงไหนคือต้องบอกช่างนะครับ อันนี้เราหาจุดยึดกล้องหน้าใช่ไหมพี่ อ่า แล้วก็ตัวยึดอ่ะมันเป็นแบบว่ามีกาวมาให้ด้วย
ใช่
แล้วก็แบบเป็นรูรูรูแบบเนี้ย คราวเนี้ยเราก็มาเลือกว่าเราจะยึดตรงไหน อย่างบูมมี crash bar บูมก็ คิดว่าจะเอาที่ crash bar
ใช่
อ่า แต่ถ้าใครไม่มี
ก็ไม่ต้อง
crash bar
ก็ยึดที่ตัวรถได้
ยึดที่ตัวรถก็จะเป็นการเจาะน็อตลงไปแบบนี้นะครับ
ใช่
นี่นี่ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ อันนี้นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมเป็นฟังก์ชันเสริมเขานะครับ การติดตั้งก็เป็นตีนตุ๊กแกแบบนี้เลือกไว้ได้นะครับ บูมเอามาซ่อนไว้ตรงนี้นะ อันนี้จะเป็นแบบกดถ่ายภาพนิ่ง แล้วก็แบบบันทึกเสียงอะไรเงี้ย แล้วก็อันนี้แบบล็อกบันทึก เดี๋ยวเรามารีวิวกันทีหลัง นี่ให้ดูจุดติดตั้งก่อน บูมเอาไว้ตรงนี้ นี่ครับ เหนียวเลยทุกคน อ่ะขั้นตอนการใส่กล้องหลังใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ไม่มีแกะสอดอย่างเดียวนะครับ
ได้ครับ ใช่
นี่
แกะนิดนิดหน่อยหน่อย
อ่า สายแดงๆที่ลงเข้าไปตรงฟิวส์นั่นคืออะไรพี่
อ่ามันเป็นสาย เอ ซี ซี ของกล้องครับผมก็คือไว้ตัดไฟเวลารถอ่ารถเราบิดกุญแจดับ
อื
ครับผมใช่มันก็จะตัดไฟมันจะไม่ทำงานตอนที่รถเราจอดอยู่เฉยๆครับ
ม อ๋อ ก็คือ
ใช่
ปลอดภัยแน่นอน
ใช่ครับผมมันไม่กินแบตรถหมดแน่นอนครับ
อ่า โอเค ทุกคนครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดซ่อน จี พี เอส ของเจ้ารถ ADV สามห้าศูนย์ คันนี้ครับ พี่เขาก็ซ่อนไว้ตรงนี้ให้เราเป็นที่เรียบร้อย อันนี้ก็คือมันจะโชว์ในกล้องว่าเราขับความเร็วเท่าไหร่
ใช่ครับผมก็จะโชว์อยู่ที่ตัวจอครับ
เรียบร้อย นี่ครับ เถียงกับตำรวจไม่ได้นะครับ หลังจากนี้ <laughs> นี่นะครับ เป็นขั้นตอนที่เราไม่ต้องรื้อชุดสี
ใช่ไม่ต้องรื้อแฟริ่งครับ
อ่า นี่ครับ สอดมาแล้วนะทุกคน แล้วมันก็จะมาโผล่ฝั่งนี้ นี่ไง โผล่มาแล้ว
แล้วก็พิมพ์เลย
นี่ แล้วพี่เขาก็จะเอาสาย ติดกับมันกลับไปนะครับ อันนี้คือปลอดภัยแน่นอน มีปัญหาก็กลับมานะครับ
อย่างครับที่เดิม
<laughs> อ่า โอเค เดี๋ยวดูตอนเขาดึงกลับไปนะทุกคน นี่ชุดสีอยู่ครบนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าแบบ อ่า เรียบร้อย เพิ่งเปลี่ยน crash bar มา หรือ crash bar ออกอีกแล้ว ไม่ใช่นะครับ พี่เขาใช้ระบบสอดนะครับ นี่ ไปแล้วครับ อ่า เดี๋ยวเราตามไปดูพี่เขา ดูดูดู ไปยกแผงเลยทุกคน ดู ไปแล้ว นี่
ประมาณนี้
คือแบบไม่มีถอดเลยนะ สักตัวนะครับกิฟสักตัวก็ไม่มีถอดนะครับนี่เอามาแล้วทุกคน
ครับผมก็ออกมานี่
แล้วที่เหลือก็แค่เสียบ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 อย่างเดียว
เดินขึ้นไปเสียบใช่ครับผม ใช่แล้วก็เก็บสายไฟให้เรียบร้อยแค่นั้นเองครับ
อ่าอืมก็คือเสียบตามสีถ้าแบบคนสั่งไปติดเองก็นี่เลยตามสี
ตามสีครับผมมันง่าย
ง่ายๆ
ใช่
อืมนี่ครับทุกคนมีประมาณกี่เส้นนะพี่
อ่าทั้งหมดห้าเส้นครับผม
ห้าเส้นแล้วก็เสียบเสียบเสียบอย่างเงี้ย
ใช่ครับตามสีมันสีไม่เหมือนกัน
อ๋อนี่ครับทุกคนดู เสียบแล้วก็หมุนล็อกมีตัวล็อกอีก
ใช่ครับผม กันน้ำอีกทีหนึง
อืมตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการเก็บสายแล้วนะครับเป็นไงดูเท่ไหมอ๋อดูพี่เขาเรียงดีอย่างกับสายแพรเลยทุกคน <laughs> นี่คือการเก็บแบบว่าไม่มีการถอดชุดสีนะครับให้ดูผลงานก่อน ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม เนียนไหมล่ะ อ่าแล้วก็คราวนี้เหลือ กำลังเก็บข้างหลังนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาตั้งกล้องกันอีกทีนึงคือต้องบอกก่อนว่าสายไฟอ่ะคือเขาให้มายาวมากๆนะครับแล้วก็ไม่มีตัดต่อเลยนะพี่
ใช่ครับไม่มีตัด
คือแบบไม่ตัดให้เลยนะครับ
ตัดตัดไม่ได้ครับ
<laughs> แต่ว่าเป็นการเก็บ นี่เก็บแบบนี้ ทำไมถึงไม่ตัดพี่
มันตัดไม่ได้ครับตัดแล้วต่อแล้วพวกอ่าสายไฟพวกผ้าพวกอะไรพวกนี้ครับมันตัดแล้วมันไม่ดีใช่ครับมันจะมีผล
อ๋อมีผลหมด อืม นี่ครับเขาก็เลยไม่มีตัดเลย เก็บเอา นี่ทุกคนนี่ก็มาซ่อนไว้ตรงนี้นะครับสำหรับการเก็บสายไฟข้างหลัง อันนี้ก็คือเป็นกาวติดเลย
แน่แน่นอน
ไม่หลุดนะ อ่า
โยกรถสั่นนะ
<laughs> ตอนนี้ครับเราก็ติดตั้งเจ้ากล้อง Motovision ตัว เอ็ม ห้า นะครับ เข้ากับเจ้า ADV สามห้าศูนย์ คันนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นการใช้งานเดี๋ยวให้พี่ช่างอธิบาย แต่ก่อนอื่นคือเราต้องมีแอปตัวนี้
ครับ ใช่ครับ
อ่า รถแคมตัวนี้นะครับ กรณีแบบว่า อ่า เราอยากได้ไฟล์สามารถดึงออกจากกล้องได้เลย
ใช่ครับผม
ต้องแจ้งก่อนว่าเมมที่แถม สามสิบสองจิก
ประมาณสามชั่วโมงครับบันทึกได้
ก็ได้ประมาณ สาม ชั่วโมง
ใช่ครับ
ก็แบบเผื่อเราเจอช็อตฉุกเฉินเนาะ แล้วก็เอาแอปตัวนี้ดึงไฟล์ได้เลย
ใช่ ใช่ครับ
อ่า โอเค เดี๋ยวให้พี่เขาอธิบาย คราวนี้ยก ยกให้พี่เขาเลยดีกว่า เพราะว่าบูมไม่มีความรู้เลย
โอเค โอเคครับผมอ่าอันดับแรกนะครับเปิดรถมานะครับกล้องก็จะเริ่มทำงานตั้งแต่เราเมื่อเมื่อเรา
อ่ะ
on รถนะครับผม
อ่า
แล้วกล้องก็จะติดไหม
นี่ครับ โชว์มาเป็นสายสปอร์ตเลย
ใช่ครับพอกล้องติดมานะครับกล้องมันก็จะบันทึกของมันเลยครับผมนี่ฮะจะขึ้นเป็นบันทึกสีแดงตรงนี้แล้ว
อืม
ถ้าบางคนเอาไมค์ไว้ข้างหน้าสังเกตที่ไมค์ครับไฟมันจะเป็นกระพริบเห็นไหมฮะมันจะมีไฟกระพริบตรงกลางอยู่ที่ไมค์
นี่ อ๋อ นี่ครับทุกคนคือบูมอ่ะ ต้องบอกก่อนว่าบูมเอาไมค์มาซ่อนไว้ตรงนี้นะครับ อ่า โอเค นี่มันจะมีไฟกระพริบ อันนี้คือบันทึกเสียงเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับในนี้ก็จะมีเสียงเข้าเรียบร้อยแล้ว
อืม อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงขยับมุมกล้องนิดนึง แล้วอย่างเงี้ยมันมีตัวอันนี้คืออะไรพี่คือ
อันนี้ตัวปิดไมค์ครับผมก็คือปกติเราเปิดกล้องมาครับตัวไมค์ตัวนี้จะบันทึกเสียงอยู่แล้วใช่ครับผมถ้าเรากดหนึ่งครั้งมันก็จะปิด
ทำงานเรียบร้อย ปิดไปเลยอ่าถ้าปิดไฟก็จะหาย
มันก็จะไม่มีเสียงเข้า อ่ามันจะขึ้นที่ตัวนี้ครับไม่หายครับเพราะว่าไอไฟตัวนี้มันจะเป็นแสดงสถานะการบันทึกครับผม
หายไหม อ่า ขอดูหน่อยถ้ากดแล้ว
อ่ะเนี่ยฮะมุมขวาล่างเห็นไหมอ่ะมุมซ้ายล่างอ่าใช่ครับพอกดปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็นกากบาทแบบนี้
อ๋อนี่ครับทุกคน อ๋อนี่ไงกากบาทแล้ว ไม่มีเสียงเข้าแล้วโอเค
ใช่ ใช่ครับผมกดอีกทีมันก็จะออกครับผมตัวนี้ก็จะเป็นถ่ายรูปครับ
อ่ะ ลุยต่อเลยพี่
มันจะมีเสียงชัตเตอร์ให้
อืม นี่ครับเป็นฟังก์ชันมีกดถ่ายรูปก็คือภาพนิ่ง
ใช่ครับตัวนี้ ใช่ครับผมเป็นภาพนิ่งก็จะถ่ายให้ทั้งหน้าทั้งหลังครับผมอย่างละรูปแยกไฟล์กันเลย
อ่า โอเค แล้วอีกอันนี้คืออะไร
อันนี้ตัวนี้จะเป็นล็อกไฟล์ครับผมเมื่อเรากดปุ๊บมันจะขึ้นมาล็อกไฟล์ที่หน้าจอลองมาดูที่หน้าจอครับ
อ่ะต่อไปครับ ตัวนี้นะ อ่ะ ดู
อ่ะปุ๊บพอกดปุ๊บมันจะขึ้นล็อกไฟล์ครับ
ล็อกไฟล์นี่คือยังไงครับ
พอเวลาเราล็อกปุ๊บไฟล์นี้ run จบมันก็จะไปอยู่ในอ่าในตัววิดีโอฉุกเฉินในกล้องอ่าในแอปครับผมเราต้องไปดูในนั้นอีกทีหนึ่งเราต้องไปดูผ่านแอปอีกทีหนึ่ง
อ๋อ ก็คือเหมือนแบบ
มันจะไม่ run อ่ามันจะไม่ลบครับผมมันจะไม่ถูก loop ลบไป
อื
ใช่ครับ
มเป็นอย่างนี้นี่เองอ่ะโอเค
ครับผมอันนี้เราเรากดอีกทีมันก็จะ unlock นะครับ
โอเคครับผม
ใช่ครับอ่าพอเวลาอ่าจะตั้งค่าที่ตัวกล้องนะครับผมตัวกล้องปกติมันก็คือจะบันทึกเลยเราต้องกดหยุดบันทึกก่อนนะครับกดปุ่ม power ตัวนี้เพื่อหยุดบันทึก
อ่ะ
ครับผมพอหยุดบันทึกเราถึงจะกดเมนูตรงนี้ได้ครับผมอันนี้ก็เลือกได้เลยว่าเราจะตั้งค่าอะไรยังไง
อ๋อ โอเค
ใช่ครับผมก็เมนูก็ประมาณนี้
อ่ะ
ครับผมก็
อันนี้ก็ค่อยว่ากันคง
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ไม่ยากแล้วแหละ
ใช่ครับผมอันนี้ก็ตั้งค่า
อ่ะแล้วอันนี้คืออันจอใหญ่นี่คือกล้อง
อ่าจอใหญ่อันนี้จะเป็นกล้องหน้าครับผมจอเล็กจะเป็นกล้องหลังอันนี้เราเปลี่ยนมุมมองภาพตรงนี้ได้ครับการนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นอ่าอ่ามุมกล้องเล็กเป็นมุมอ่ามุมกล้องหน้าครับ
กล้องหน้า อ๋อก็คือสลับ
ใช่สลับกับเป็นอย่างนี้ได้
อ๋อ
ใช่ครับ
ก็คือเลื่อนแค่นี้แหละ
ใช่เลื่อนแค่นี้ได้เลื่อนไว้เป็นกระจกมองหลังก็ได้ครับแบบนี้
โอเคนี่ครับทุกคน
ครับผม
แล้วอันนี้ที่นี้คือ จี พี เอส
ใช่ครับอันนี้ก็คือจะบอกความเร็ว
อื
ใช่เวลาเราขับออกไปจะบอกความเร็วตอนนี้เราอยู่ในตึกมันก็ยังไม่ขึ้น
ม แล้วเวลา
จี พี เอส ให้เรา
อ่า โอ้ย อันนี้คืออะไร ตรงนี้คือ
อ่าเป็นอ่า จี พี เอส ครับผมเป็นอ่าพิกัด
อื ม อ่ะ แล้วคราวนี้สมมุติจะดึงไฟล์
ครับผมก็เชื่อมที่มือถือครับผมตัวกล้องตัวนี้มันจะปล่อยสัญญาณ
ทำไง อ่ะ
Wi-Fi ออกมานะครับเราต้องไปเชื่อมที่ Wi-Fi มือถือก่อนครับผม
เชื่อมที่ Wi-Fi มือถือก็คือต้องเอามือถือค้นหาก่อน
ใช่ครับค้นหา Wi-Fi เลย
อ่า นี่ครับ เราก็ดูกันไป ให้พี่เขาสอน งงๆ คืออันไหนพี่
เป็นตัว เอ สิบสอง ครับผมตัวบน
เอ สิบสองนี่นะครับ
ใช่รหัสหนึ่งถึงเก้าครับ
รหัส หนึ่งถึงเก้า นะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้ไหม
เปลี่ยนได้ครับผมอันนี้เปลี่ยนผ่านแอปได้ครับแต่ทางที่ดีก็อย่าเปลี่ยนครับเพราะบางทีเราไม่ได้เข้านานๆเดี๋ยวลืมครับกลับมาถามร้านร้านยังตอบให้ได้ครับผม
อืม อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
อ่ะพอเชื่อมเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็ไปเข้าที่ตัวแอปครับ
อ่ะ เข้าที่ตัวแอป นี่ครับทุกคน เปิดเข้ามา เป็นอย่างนี้
ปุ๊บ ใช่ครับผมอันนี้ก็อนุญาตไปก่อนครับ
อนุญาตนะ
ขณะใช้แอปครับผม
อ่าไปครับ
ครับกดตรงกลางครับสีเหลืองใช่กดตรงรูปกล้องรอสักครู่
ไปครับ ให้มันเชื่อมต่อกับกล้องนะครับ อย่างนี้แบบ ถ้าคนอื่นมาจะเข้าของเราก็คือเข้าได้
ตกลง
ถ้าเราไม่เปลี่ยนรหัส ถูกต้องไหม
อ่าใช่ครับผมก็คือถ้าเขามีแอปถ้าเขาถ้าเราเปิดรถแล้วเขามีแอปแล้วอยู่เราแวกรถเราอย่างเงี้ยก็ได้ครับแต่สัญญาณตัวนี้มันสัญญาณค่อนข้างอ่อนครับแค่สองเมตรแค่นั้นแหละครับมันก็รอบๆรถถ้าไกลกว่านั้นมันจะไม่ได้แล้วอันนี้กดย้อนกลับมาเข้าไปที่แอป
อืม อ๋อ อ่า กดย้อนกลับไปที่แอป
ครับผมกดตรงกลางเหมือนเดิมครับ
นี่ครับคลิปนี้
ครั้งแรกมันจะมีการอ่าให้เข้าถึงอะไรพวกนี้ค่อนข้างเยอะครับ
อ่าก็ดูดูกันไปนะครับ คือถ้ามาร้านก็สอนอย่างนี้แหละ
อย่างนี้ครับผมก็คือออกจากร้านไปใช้งานเป็นแน่นอนครับ
อ่า นี่ครับอ่ะต่อไป
ครับผมก็เข้าได้แล้วก็ใช่ก็
ทำอะไรต่อ
ประมาณนี้จะดูกล้องหน้ากล้องหลังก็สลับตรงกลางได้ครับดูผ่านมือถือได้
อ๋อ คือเราสามารถ
เรา
set up ผ่านมือถือได้
ใช่ครับผมอันนี้เราดูได้เลย
แล้ว สมมุติเนี่ย อ่ะ เราจะดึงไฟล์
ดึงวิดีโอครับตัวที่วิดีโอเลยครับซ้ายมือ
นี่ครับบันทึก
ใช่ครับผมกดเข้าไปครับมันก็จะมีรายการวิดีโอให้
อ๋อ
ใช่ครับเป็นแบบนี้เลยแยกไฟล์หน้าหลังให้เลยครับ
นี่ครับ แล้วก็อย่างเมื่อกี้นี้ที่กดไปก็เป็นวิดีโอฉุกเฉินอยู่ในนี้
ใช่ มันจะไปอยู่ในนี้ใช่ครับผมอันเมื่อกี้คือเรากดไปแล้วมันยังรันไม่ครบไม่ครบอ่าไม่ครบลูปมันมันก็จะไม่ได้ไม่ได้ล็อกไว้ให้ใช่ครับ
อืม อ๋อ นี่ก็คือทุกคนมีเวลาบอกเลยนะ
ใช่
เนี่ย
ใช่ครับผมมีเวลาบอกว่าเป็นช่วงเวลาไหนเราก็ไปไล่ดูได้
อ่า แล้วถ้าสมมุติเราจะดึงออกมา
จะดึงออกมากดค้างที่วิดีโอครับวิดีโอไหนก็ได้ปึ๊บอ่ามันก็จะมีขึ้นให้เลือกครับเราก็ดาวน์โหลดได้
กดค้างนะ อ๋อ นี่ อันนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับมันก็จะดาวน์โหลดอยู่ข้างบนใช่พออันนี้ดาวน์โหลดเสร็จไปแล้วก็จะไปอยู่ในแกลเลอรี่เป็นในคลังภาพของเราแล้วครับใช่
เรียบร้อย อ่ะ โอเค นี่ครับ การใช้งานไม่ยาก
ใช่ครับไม่ยากครับไม่ยาก
ไม่ยากเลย
ใช่
อ่ะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ มีแนะนำตรงไหนเพิ่มเติมอีกไหมพี่
ก็ตัวนี้ก็ไม่มีแล้วครับผมก็การใช้งานแอปก็ประมาณนี้ครับรูปภาพพวกอะไรพวกนี้ก็ใช้งานเหมือนกันครับผม
โอเค คราวนี้ก็ใช้งานยาวๆเลย แล้วก็ประกันหกเดือน
ใช่ก็ ประกันหกเดือนครับ
มีปัญหาเกี่ยวกับระบบฟรี
ฟรีครับผมจัดการให้ฟรี
อ่าแล้วก็หลังจากนั้นถ้าแบบว่ามีอะไรเสียหายหลังจากหมดประกัน
ก็มีอะไรขายให้ครับ
เป็นการ ซื้อ แต่ว่าเป็นอะไหล่สามารถเสียบได้เลย
ใช่
ไม่ได้มาแกะรถแล้ว
ใช่ครับผม
เปลี่ยนแค่
เปลี่ยนแค่จุดที่มันเสียใช่ครับผม
จุดต่อจุด อ่า โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ คราวนี้ครับทุกคนเป็นกังวลแบตกินไหม
แบต ตัวนี้ถ้าไม่ได้เปิดรถไม่ได้กินอยู่แล้วครับ
อ่า
ก็คือเราถ้าเราสตาร์ทรถปกติรถมันก็จะมีการชาร์จแบตเข้าไปอยู่แล้วซึ่งมันไม่ได้กินแบตโดยตรงอยู่แล้วครับ
อ่า โอเค เพราะว่าอันนี้บูมลอง test นะ อันนี้คือเราเปิดสวิตช์
ใช่ครับ
และไม่ได้สตาร์ทรถนะครับ แบตบูมจาก สิบสองจุดห้า
ครับผม
ลงไปแค่ สิบสองจุดสี่
ใช่
ซึ่งถ้าสตาร์ทรถคือบอกเลยไม่สะเทือน
ใช่ครับผมตัวนี้ที่มันที่มันกินไปก็เพราะว่ามันมีไฟหน้าไฟอะไรที่ติดด้วย
ใช่ มันติดหมดเลย
ใช่ครับผมหลายๆอย่างใช่
โอเค แล้วคือรถบูมคือบอกก่อนว่า full โคตร full ระบบไฟแบบ full full เลย
ใช่ครับ สปอตไลท์ เต็ม
อ่ะ โอเค ก็ไม่มีแล้วแหละสำหรับการติดตั้งก็เรียบร้อยหมดแล้ว
ใช่
เราจะมา test ให้ทุกคนได้ดูในคลิปนี้เลยนะครับ อันนี้คือมันไม่มีเคสไม่มีอะไรนะ เขาเคลมว่ามันกันน้ำ เราก็จะลองให้มันดูว่ามันกันจริงหรือเปล่านะครับ แล้วเดี๋ยวบูมจะตั้งค่าให้มันเป็นแต่กล้องหลังนะครับ บูมจะใช้ไว้ดูข้างหลังนะ อ่ะ หาก่อน อันไหนคือข้างหลัง อันนี้ข้างหน้า อ่ะ อันนี้ข้างหลัง โอเค นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอ้ย